สวัสดีครับทุกคน ในตอนนี้นะครับทาง YG เนี่ยก็ได้เริ่มดำเนินแผนการในปีนี้แล้ว ซึ่งจากที่ดูนะครับเป็นไปตามที่สื่อเกาหลีเนี่ยรายงานมาเลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับในรายงานของสื่อเกาหลีเนี่ยก็ไม่ได้มีโซโล่ของพี่จีซูรวมอยู่ด้วยทำให้ตอนนี้แฟนๆบางคนนะครับเริ่มใจหวิวๆกันแล้ว มาที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ ในปีนี้เนี่ยถือว่า YG นั้นได้เริ่มดำเนินงานศิลปินในค่ายนะครับตั้งแต่วันแรกของปีเลย นั่นก็คือการประกาศคัมแบ็กของเด็กสมบัตินะครับหรือว่ารุ่นน้องของวง Blackpink อย่าง Treasure ที่ทางค่าย YG นะครับดองมานานในตึกดำไม่ต่างจากวง Blackpink เหล่าแฟนคลับนะครับก็ต่างรอคัมแบ็กของวง Treasure มานับปีเหมือนกัน ซึ่งทาง YG นะครับก็ตัดสินใจที่จะปล่อยโปสเตอร์ออกมาในวันที่ 31 ธันวาคม เวลา 4 ทุ่มของประเทศไทยนะครับซึ่งก็ตรงกับวันที่ 1 มกราคมของเกาหลี เป็นการปล่อยโปสเตอร์ประกาศคัมแบ็กของวง Treasure นะครับพร้อมกับเป็นการ Happy New Year ไปในตัวด้วยเลย ในส่วนของโปสเตอร์นั้นก็พูดได้คำเดียวเลยนะครับว่า YG Style เอาซะคิดถึงโปสเตอร์คัมแบ็กของ Blackpink เลยนะครับในเพลง How You Like That เป็นโปสเตอร์ที่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับการคัมแบ็กเลยนะครับ แต่ก็สามารถทำให้ Blink เนี่ยจินตนาการไปได้ไกลถึงทะเลกันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ในเมื่อการที่ YG เนี่ยประกาศคัมแบ็กของวง Treasure แล้ว ก็ได้ทำให้ไปตรงกับการที่สื่อเกาหลีนั้นออกมาคาดเดานะครับตารางงานของค่าย YG ในช่วงครึ่งปีแรก จากการที่ YG นะครับจะเริ่มต้นด้วยการเปิดคัมแบ็กของวง Treasure ก่อน ซึ่งพอเปิดมาอย่างแรกแล้วตรงแบบนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็เริ่มเชื่อใจ ว่าตารางงานของค่าย YG ในปีนี้นะครับอาจจะเหมือนหรือว่าคล้ายๆกับในสื่อเกาหลีก็เป็นได้ ก็เดี๋ยวแอดมินนะครับจะพาย้อนกลับไปดูว่าในสื่อเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าอะไรบ้างนะครับในตารางงาน มาเริ่มกันเลยนะครับการคาดการณ์กิจกรรมของ YG ในครึ่งปีแรก ในของปี 2022 นะครับว่าทางค่าย YG เนี่ยมี plan ว่าจะทำอะไรบ้าง กับศิลปินที่ยังมีสัญญาในค่ายนะครับในตอนนี้ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการคัมแบ็กของวง Treasure ศิลปินที่เพิ่งเดบิวต์มาได้ไม่นานนะครับจากค่าย YG แต่ก็ห่างหายจากการคัมแบ็กเนี่ยมาเป็นปีแล้ว ซึ่งก็เท่ากับว่าตอนนี้นั้นสื่อนะครับก็เดาถูกอันแรกไปอันหนึ่งแล้วนะครับ มาที่อย่างที่ 2 เลยนะครับ ทางสื่อเนี่ยก็ได้บอกว่าจะเป็น Blackpink Comeback ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่สื่อเกาหลีมากมายเนี่ยพูดถึงแล้วก็ให้ความสนใจ แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าวง Blackpink เนี่ยจะคัมแบ็กในช่วงครึ่งปีนี้แอดมินก็บอกได้เลยนะครับว่า Blink อย่างเราเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่า timing อะไรต่างๆนะครับมันก็ค่อนข้างลงตัวมากๆ ผลงานล่าสุดของสมาชิก Blackpink อย่างลิซ่านะครับก็ผ่านมา 3 เดือนจะ 4 เดือนแล้วด้วย ซึ่งพอบวกกับระยะห่างการคัมแบ็กของวง Treasure แล้วนะครับโซโล่ลิซ่าเนี่ยก็น่าจะครบ 5 เดือนถึง 6 เดือนพอดี นั้นก็น่าจะเป็นเวลาที่ลงตัวที่ Blackpink นั้นจะสามารถคัมแบ็กได้ และหลังจากนั้นนะครับพอวง Blackpink นั้นคัมแบ็กเสร็จ คาดว่าน่าจะเป็นเวลาที่ตื่นเต้นนะครับจากค่าย YG เพราะว่าสื่อนะครับก็ได้วิเคราะห์คาดการณ์ว่าทาง YG นั้นจะได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปนะครับในช่วงครึ่งปีแรกด้วยเลย เป็นข่าวลือแล้วก็ที่ถกเถียงกันนานมากเลยนะครับว่า YG เนี่ยจะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาหลัง Blackpink นะครับคัมแบ็กเสร็จแล้ว แต่ก็มีโอกาสสูงมากเช่นกันนะครับที่จะมีการคาดเคลื่อนจาก YG เพราะว่าข่าวการเดบิวต์วงใหม่ของ YG นะครับมีตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังของปีที่แล้ว อย่างน้อยอย่างช้าที่สุดนะครับทาง YG เนี่ยอาจจะเลื่อนไปเดบิวต์ช่วงปลายปีนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ในส่วนของโซโล่พี่จีซูนะครับก็ยังไม่มีประกาศหรือว่าวิเคราะห์จากสื่อไหนเลย ทั้งจากทางสื่อเกาหลีเองนะครับแล้วก็จากทาง YG ที่เคยประกาศเกี่ยวกับโซโล่ของพี่จีซูนะครับพร้อมกับสมาชิกคนอื่นเนี่ยเมื่อนานมากแล้ว แต่ก็ยังถือว่ายังโชคดีนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยซีรีส์ของพี่จีซูนั้นก็ยังมาแบบเต็มๆ คาดหวังว่าทางค่าย YG นะครับจะออกมาประกาศเร็วๆนี้ทั้งเรื่อง Blackpink Comeback แล้วก็โซโล่พี่จีซูซึ่งโซโล่พี่จีซูนะครับอย่างเร็วที่สุดเนี่ยก็น่าจะมาช่วงครึ่งปีหลัง เว้นระยะห่างจาก Blackpink Comeback นะครับแล้วก็ซีรีส์ของเธอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ